สวัสดีนะครับผม ก็ มีเจ้าพลังนะครับ เจ้าของบอกว่า ทำ150นะครับ แล้วเปลี่ยนมือควงเป็นมือหมุนหน้านะครับ โอ้โห จะคุ้มไหมเนี่ย ถ้าช่าง <laughs> ต้องถามว่าจะคุ้มไหมเนี่ย <coughs> เอาไม่เป็นไร เมื่อเจ้าของอยากได้แล้วก็จัดไปนะครับ ก็ตัวนี้ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะติดนะ เพราะว่ารอยมันมีการเหมือนการใช้งานมาอยู่นะครับรถนะครับ แล้วฝ่ามือเบ้าแตกไปแล้วนี่นะครับ สงสัยจะไม่ติด นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยแล้วดีกว่ามั้งหรือยังไงหรือจะติดก่อนนะเขาบอกติดไหมเนี่ย
ไม่รู้
อยากจะฟังเสียงเฟืองไม่ใช่อะไรหรอก กลัวนะไอ้ตัวเนี้ยกลัวจัดในเรื่องเฟืองนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตยกขึ้นแป๊บนึงนะครับผม ระวังหน้าไอ้มาร์ค <laughs> ไอ้นี่พอหมุนหลุดมือมึง นี่ โอ้ จะเงียบไหมเนี่ย เอาอ๋อ ไฮโล รู้เรื่องนะครับก่อนติดนะ <laughs> ก่อนทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลังทำมันคงจะยิ่งกว่านี้แหละ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ลื้อมาแล้วนะครับ <coughs> ก็ โอ้โหบุต <coughs> ก็แย่นะ แล้วก็ลูกปืนก็ คอนอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วลองปล่อยลมดิแล้วปล่อยดูได้ก่อน รู้สึกไหม
ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตลื้อแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะเอาข้อเบี่ยงไปตัดด้วยนะครับนี่ นี่ก็จะไปผ่าปากเราลิ้นนะครับ
สูงเกิน
โอ้โห
มันจะสูงไปไหนเนี่ย
ระยะเฟืองความห่างนะครับเพี้ยนแน่นอนนะครับระดับนี้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็ สำหรับข้อเหวี่ยงตัวเจ้าพลังนะครับก็ลูกปืนนะครับผมให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนตัวใหม่นะครับนี่ให้ เม็ดจะเยอะนะครับแล้วราคาสูงนะครับแต่ตัวนี้จบแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ คือใส่ไว้เลยทางโน้น มันจะไม่เหมือนนอนทั่วไปเราเม็ดมันจะมากได้ไหม
ใส่แล้วน่ะ
ใส่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยว กำลังเปลี่ยนฝาข้างนะครับ นี่ อันนี้เปลี่ยนเป็นมุมหน้าเนาะ แล้วก็ ภายในนะครับก็เดี๋ยวปอกลูกแหวนนี่มาแล้วนะครับแท้นะครับ นี่150อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ เริ่มประกอบชุดไล่ข้างนะครับนี่นะครับ แล้วก็เบี้ยวนะครับแล้วก็เป็นไงน้องถูกป่ะเนี่ยสองมาร์กอยู่ล่างนะ ชุดฝาข้างสปริงก็ไม่ได้มาเลยนะช่าง นี่นะครับ ก็ปั๊มน้ำมันเครื่องใช้ใหม่ทั้งหมดกระเดื่องวาล์วเดี๋ยวอุดรูนะครับ ให้ดูนะครับ เนี่ยรูตัวนี้ต้องอุดนะครับเพราะว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยมันจะระบายน้ำมันทิ้งตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับ ก็เมื่อกี้เจ้าของโทรบอกแล้วนะครับแม่งานเข้า <laughs> ให้เปลี่ยนเฟืองด้วยเขาสั่งไว้ให้เปลี่ยนเฟืองด้วยช่างไม่ได้อยู่ก็ตอมเข้ามาลงอ่ะ ก็มันก็จดไว้เนี่ยมันไม่จดให้หมด งบ 30,000 <laughs> เอ้างบ 30,000นะครับ บอกลูกเราบอกทำไมไม่ซื้อเครื่องใหม่ <laughs> โอ้โห แน่นอนจริงๆนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฟืองให้ใหม่นะครับเพราะว่าเฟืองไอเนี่ยเปลี่ยนไปตัวแล้วกับเฟืองหมุนนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหลืออีก1 2 3 4 5 ตัว5 ตัวนะครับไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ให้ดูเฟืองก่อน เนี่ยนะครับ1 2 3 4อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเหลือเฟืองข้อนะครับเดี๋ยวต้องไปเอาก่อนนะครับเฟืองข้อหมดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่าง
อ๋อมังนี้
ผมจะได้เฟืองเจ้าโลกนะครับเพราะว่า เฟืองเจ้าพลังเนี่ยมันไม่มีแล้วมันมีแต่ของเทียมนะครับ ไอ้นี่ผมก็ต้องกลับด้านเอาแล้วตี mark ใหม่นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคขออนุญาตลือแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนไปหน่อยไปเปลี่ยนไปกี่ตัวช่างเฟืองอ่ะ
นี่
ใหม่แน่นะ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเฟืองเจ้าโลกปนมั่งอะไรมั่งก็จะเหลื่อมไปเหลื่อมมานิดหน่อยก็ใช้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค อ่ะปิดเลย อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่องเจ้าพลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ฟังเสียงดูนะครับอ่ะจูนเลยไอ้น้อง จูนรอไปเลย กะระยะเอา อันนี้คือการคลายปั๊มนะครับ ล็อกไว้ ควันมันเยอะไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เท่าไหร่
ก็เหลือรอลุ้นนะครับว่าเสียงมันจะเงียบไหมนะครับก๊อกรั่วป่ะ มึงอย่าเอานะไม่มึงต้องใช้ cable tie รัดในต่อไม่อยู่แล้ว มึงรัดไปอีกชั้นเลย โอ้ฝืดอะไรเด้อ
อืม
ล็อกแน่เลยนะตัวเมีย
เนี่ยยางคู่ตัวมันแม่งนะพอได้ไปชิ้นนั่นเกี่ยว
ออกได้ไหม
เกี่ยว
รัดคันนู้นด้วยนะเจม รัดให้แน่นเลยพอร้านเร่งมากมันพอจะกระเด็นหลุด ได้ไหม
ดูไม่ดีเดี๋ยวเอากล้องมาดู
ฮะ เยอะยังวะ
อีก หน่อย
ดีนะ
อีกให้มันปิดฝาได้อะยังยาวอยู่ มันเหมือนน้ำมันมันรั่วว่ะช่าง ก๊อกเนี่ย
เป็น
เอาเปลี่ยนเลย เอาเดี๋ยวติดให้ฟังก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนก๊อกเข้าใหม่ มึงไม่ต้องไปเสียดายเปลี่ยนไว้ให้หมด
พอ
เอาพอล็อกเลยล็อกให้ได้
เย็นนะ
อะไรไม่ดีเปลี่ยนไปให้หมด
ถึงนั้น เดี๋ยวออกดิเหี้ยจะรั่ว
ไม่รู้หรอก พี่เกียร์ผมปะล่ะ
สุดแล้วกันนะ
อืม
ยังไม่เข้ายังขายตัวเมียออก ขายตัวเมียออก ขายตัวเมียออกเลย
อืม
ขายตัวเมียออกอีก อ่ะขันแน่เพราะสูตรขันตัวผู้เลยเออขันตัวผู้ไปเลย เออเอาไปเอาไป เอาไป อ่ะพอ อ่ะลองติดดิ น้ำมันเครื่องขึ้นดีป่ะ
โอ้ รอบเดียวขึ้น
รอบไหนมาแล้ว
ไหนรอบเดียวมึงอะ 10 รอบเลยเนี่ย อ่ะ นี่ชุดไล่ข้างใส่มาแล้วใช่ไหม เราผ้าจับหรือยัง อ๋อ โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับลงกำลังรอบต่ำดีนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ